ปื๊ดพี่น้อง หน่อแบบงามเลยจ้า หน่อขาวๆเลยจ้าหน่อนางดินงามๆเลยจ้าจ้าพี่น้อง ว้าวขาวๆเลยจ้าหน่อนางดินงามๆเลยจ้า
โอ้โห
โอ้แบบงามจ้า
งามคักเว้ยสีชมพู เออ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวโบพาเลาะพาหาพาพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่าจ้า พาพี่น้องมาหมุนกอหน่อไม้คือเก่าจ้ามื้อนี้ก็มากับยายดงจ้า
จ้าหวัดดีจ้า ไป ไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ เข้าป่าหน่อไม้อีกเด้อทางบ่ ไปหาทางพุ่นละลงมาทางนี้มันจังบ่เนาะ
จ้า
ไปไปติดตามนำกัน
ถ้าไปลุ้นนำสาวโบเนาะจ้าว่าสิโศกสิหมานบ่จ้ามื้อนี้ไปจ้า พี่น้องหน่อนางดินจ้าเฮาก็พ่นจ้า
จักหน่อยจักไหนว่าได้เห็น
ขาวจั๊วะเลยจ้า สับเลยจ้า ปื๊ดพี่น้อง แบบงามเลยจ้าหน่อขาวๆเลยจ้า งามๆเลยจ้า
สวยเลย แล้วเห็นงอนึง
สองหน่องามๆเลยจ้า น้อง หน่อนางดินงามๆเลยจ้า ปื๊ดพี่น้อง หน่อแบบงามเลยจ้า หน่อขาวๆเลยจ้าหน่อนางดินงามๆเลยจ้า จ้าพี่น้อง ว้าว ขาวๆเลยจ้า หน่อนางดินงามๆเลยจ้า
อ๋อแบบงามเลย อ้าว
ป๊าดพี่น้องหน่อแบบงามเลยจ้า
โอ้โห
โอ้แบบงามจ้า
งามคักเว้ยสีชมพู เออไปตะต้มแซ่บบ่บาด แต่แกงแซ่บคักเนาะ
ขาวๆอวบๆเลยจ้า
แกงใส่อีผกเด้
แกงใส่อีพุกยายดงว่า <laughs> หน่อไม้ลายจ้า กำลังสิขึ้นเหี่ยวแล้วจ้า
มาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก มามาพี่ ทำงานอีกแล้ว สองอัน
สองหน่องามๆเลยจ้าหน่อไม้ลายจ้า อีกหน่อหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่หน่อหนึ่งจ้า ขึ้นเหี่ยวแล้วจ้าพี่น้อง หน่อแดงๆงามๆเลยจ้า
ตัดออกว่างประมาณ เพิ่งก่อนสักหน่อยเลย เดี๋ยวตายมันเหลือมันเลย
เตาแบบใหญ่เลยจ้าหน่อไม้ลายจ้า ชึบ
ครับ
หน่อหนึ่งจ้าอ้าว
หองามๆ
หน่อไม้มื้อนี้ก็จะเป็นหน่อขึ้นเหี่ยวจ้าพี่น้องส่วนหลาย เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า นึงจ้า
เอาค่าตัวใช่ไหม
ตัดหน่อใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องหน่อแบบงามเลยจ้า กำลังขึ้นเหี่ยวเลยจ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้า จ้า สามหน่อขึ้นเหี่ยวแล้วจ้า นี่หน่อนึงจ้า โอ้หน่องามๆเลยจ้า หน่อใหญ่ๆเลยจ้า ปื๊ดพี่น้อง หน่อแบบงามเลยแบบใหญ่เลยจ้า อู้ สับเลยจ้า จ้า เตาหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งจ้า จ้า จ้า
งามอยู่เด้ล่ะ
สับเลยจ้า พี่น้อง สับเลยจ้า หน่องามๆเลยจ้า จ้า นอนเดินงามอยู่จ้าพี่น้อง เป่างามๆเลยจ้า หนึ่งจ้าพี่น้อง ปาดมาออกมาหลายเลย ออกใหญ่ๆงามๆเลยจ้า หน่อขึ้นเหี่ยวหน่อใหญ่ๆเลยจ้า หน่วยคือ ยังมาก่อแห้งค่ะ ผลหน่อหนึ่งค่ะ อยู่นี่อีกสามจ้ะพี่น้องผลหน่อหนึ่งจ้า สามหน่องามๆเลยจ้า หนึ่งจ้า เออ งานของมื้อนี้จ้า ก็จะเป็นหน่อไอ้
ขึ้นเหี่ยว
ขึ้นเหี่ยวจ้าพี่น้องมีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆแดงๆคือเก่าจ้า หน่อนางดินก็ได้บ่หลายพี่น้องมื้อนี้ ได้ห้าหกหน่อจ้า แต่ก็หน่องามๆเลยจ้า พี่น้องสรุปผลงานของมื้อนี้จ้า
เต็มถุงไผ่
ได้ถุงพายหนึ่งจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเลยจ้าหน่อนางดินก็ได้บ่หลายพี่น้อง
หน่อนางดินก็มี แต่หังบ่หลายเฮ็ด
ส่วน
หน่อขึ้นเหี่ยว
ส่วนหลายจะเป็นหน่อไม้ขึ้นเหี่ยวแล้วจ้าพี่น้อง
งามงาม
หน่อใหญ่ๆเลยจ้า
หน่องามงามเลย
หน่อแดงๆใหญ่ๆงามๆเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นหน่อนางดินจ้าพี่น้อง หน่องามๆเลยจ้า สาวโบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะจ้าที่เขามาติดตามรับชมที่เขามาให้กำลังใจสาวโบเนาะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวโบกดติดตามนำเด้อจ้า จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า ว่ามื้อหน้าสาวโบสิพาพี่น้องไปหาหยังก็รอติดตามนำสาวโบเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายจ้า